นี่หนูมีเดลนั่นเดาถูกจริงๆเลย สไลเดอร์ ยังจะสู้กับจอมารบูแต่ว่ายังไม่ตายสินะโกฮัง หืม ว่าแต่ว่า ถ้ายังไม่ตายแล้วทำไมสัมผัสพลังไม่ได้เลยอ่ะ มันยังไงกันแน่เนี่ย ฮะ นี่มันสัมผัสของโกฮังนี่นะไม่ผิดแน่พลังของโกฮังจริงๆด้วยแต่ว่าทำไมถึงสัมผัสพลังของโกฮังที่นี่ได้ล่ะเนี่ยเอ๊ะอยู่ไหนกันนะ ไม่ใช่ทั้งที่นี่แล้วก็โลกของเจ้าพิภพมันยังไงกัน ดีละ
เยอะ เฮ้ยเยอะ ฮึบ เฮ้ย
ใหญ่
ฮึบ
จริง
เยอะ เฮ้ยเยอะเฮ้ย
ฟิตมาก fit and firm
ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ว้า ว้า เฮ้ยเยอะ
เฮ้ย
จะฮะ
เฮ้ย โอ้ย
เอ้า คุณพ่อ
โอ้ย เกือบไปเกือบไปเหรอ แล้วทำไมลูกแต่งตัวแบบนั้นล่ะ
เออ <laughs> คือ คือว่ามันก็มีเหตุผลนิดหน่อยนะครับ
เหรอท่านมหาเทพนี่นะ แม้แต่ลุงที่น่าจะตายไปแล้วก็อยู่ด้วยเหรอ อ้าวเฮ้ย อะไรกันเนี่ยนี่มีมนุษย์ล่วงล้ำมาที่นี่อีกแล้ว ว่าแต่ทำไมมาอยู่ที่นี่อ่ะ
คุณพ่อเองก็มาทำอะไรที่เนี่ยนะครับแล้วยังจะเหลือเวลาอยู่บนโลกได้นี่นาจริงไหม
อ๋อเรื่องนั้นน่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ จอมมารบูทำลายโลกซะยับขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
นี่จอมมารโบ เฮ้ย แล้วนี่มันดาบอะไรล่ะเนี่ย ขอเรายืมดาบนั่นแป๊บหนึ่งได้มะ
ฮะเอออ๋อ เอาสิครับลองดูแต่มันหนักมากนะครับระวังหน่อย
อะ หนักขนาดไหนเชียว ฮึบ
อ๋อ
เฮ้ยโอ้ย
นี่ไง นี่ไง
โอ้
เตือนแล้วเตือนแล้วฮะ
โหจริงๆด้วยหนักมากเลยนะเนี่ย
หนักใช่ไหมล่ะฮะ
เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย
อืม
ไอ้ดาบเนี่ย มันจะให้พลังมหาศาลได้จริงๆเหรอฮะฮึบอึบอ่ะ โอ้โหยอดไปเลยนะเนี่ย โอ้ยบ้านะเจ้านี่ก็สามารถยกดาบแซดได้ด้วย